น้องขนมปังเคยมีปัญหาภูมิแพ้แบบที่ไม่รู้ว่าน้องแพ้อะไรค่ะ ขึ้นผื่นคันบวมตามตัวและใบหน้า แม่ส้มหาข้อมูลจนได้เจอกับอันนี้เลยค่ะ เป็นชุดตรวจภูมิแพ้แฝงจากเส้นผม ด้านในกล่องนะคะ จะมีซองพัสดุ คำแนะนำในการใช้ซองเก็บตัวอย่างและแบบฟอร์มของการลงทะเบียนค่ะ วิธีการก็ไม่ยากเลยค่ะ ใช้เส้นผมน้อง สิบถึงสิบห้า เส้นนะคะ ได้แล้วก็ใส่ในซองเก็บตัวอย่างได้เลยค่ะ ปิดซองเขียนชื่อให้เรียบร้อย ตัวอย่างเส้นผม จะถูกส่งไปยังห้องปฏิบัติการที่ได้รับการรับรองในประเทศอังกฤษค่ะ เพื่อวิเคราะห์ ซึ่งจะตรวจได้มากกว่า เก้าร้อย รายการเลย ไม่ว่าจะเป็นภูมิแพ้อาหารแฝง ปัจจัยจากสิ่งแวดล้อม สุขภาพลำไส้และระบบการย่อยอาหาร รวมไปถึงความสมดุลทางโภชนาการค่ะ ที่สำคัญนะคะ ไม่ต้องเจาะเลือดให้เจ็บตัวเลย ก่อนส่งตัวอย่างนะคะ อย่าลืมกรอกแบบฟอร์มเพื่อลงทะเบียนด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็รอแจ้งผลตรวจผ่านทางอีเมล สองถึงสาม สัปดาห์ค่ะ คราวนี้แม่จะได้รู้แล้วนะคะว่าน้องแพ้อะไร รอผลไปด้วยกันนะคะ แล้วแม่จะมาอัปเดตให้ฟังอีกครั้งเมื่อผลมานะคะ